สวัสดีครับผู้ชมครับ ต้อนรับสู่รายการ mLOVEscene ครับ รายการสำหรับคนรักความบันเทิงในรูปแบบ unseen นะครับ ทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ รายการของเราครับ คอนเซปต์เหมือนเดิมนะฮะ จะพาคุณผู้ชมไปล้วงแคะแกะเกานะครับ รู้ความลับความรักความมันความฮา ดราม่าโรแมนติกอะไรต่างๆของศิลปินแขกรับเชิญที่เราเชิญมาในแต่ละวันนะฮะ และพาไปสถานที่ที่เขาอยากจะไปด้วยวันนี้ครับ เราพาแขกรับเชิญของเรามาที่นี่ครับ Asiatique The Riverfront นะครับ เป็นสถานที่ช้อปปิ้งริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ แขกรับเชิญของเราครับ วันนี้เป็นสามสาวครับ ก่อนหน้านี้เป็นเน็ตไอดอลมีคนตามมากมายทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ทุกวันนี้โด่งดังขึ้นมาจนกลายเป็นดาราเต็มตัวแล้วครับ เล่นภาพยนตร์กับค่าย m thirty-nine นะครับ เรื่องความลับนางมารร้ายครับสามสาวเน็ตไอดอลอยากจะมาช้อปปิ้งริมน้ำพี่อิกจัดให้สามสาวจะเป็นใครไปเจอเขาเลยครับ อยู่ไหนอะ
ยิ่งรักเท่าไรก็ยิ่งต้องทำเป็นร้ายในใจ เพราะว่าเธอคือคนที่ใช่และอยากลองใจ ไม่อยากจะมี
เอาละครับแขกรับเชิญเราสามสาวจากความลับนางมารร้าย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 
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นพิธีกรเหรอคะ
ใช่ครับ
ทีหลัง
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เป็นคนปล่อยห่วงยางเช่าเหรอครับน้อง แหม
ใกล้เคียงใกล้เคียงเสื้อเห็น
มันนี่เลย
เดี๋ยว
หมวกใกล้
นี่
แม่
เคียง
พิธีกรจริงๆเหรอคะ เป็นพี่คิวเหรอ
แหมพี่ชอบ
เนี่ยพี่เขาทำร้ายทำร้ายพวกหนูอย่างเงี้ย
เอ้ยทำไรอีกกลับดีกว่ากลับกลับละกลับละ
อ๋อกลับ
อย่าเยอะมานี่
โอ้ย
แหมสามสามต้องร้ายหน่อยเพราะในเรื่องเธอเล่นเป็นความลับนางมารร้ายร้ายแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะฮะนี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่ทั้งสามคนเล่นนะครับทั้งสามคนในเรื่องรับบทเป็นอะไรบ้าง
แอนรับบทเป็นคิมค่ะ
ค่ะเตยรับบทเป็นป่าค่ะ แล้วก็จิ๋วรับบทเป็นจิค่ะ
นะครับในเรื่องเป็นหนังจากค่าย m thirty-nine เรื่องนี้มีนักแสดงนำอีกมีใครนะมีคุณ
พี่เล็ก
มีพี่อ่าพี่อเล็กธีรเดช
พี่อเล็กธีรเดชแล้วก็พี่
อเล็กธีรเดช
พี่มิน
มินพีชยา แล้วก็มีเน็ตไอดอลอีกใช่
แล้วก็ยังมี โอ้ยมีมีไหนได้อีกสามคน
มีใครมีใครบ้าง
พี่หยก
แอนนี่
พี่ประดุก แอนนี่สี่ปีเจ็ดร้อยแล้วก็น้องแพนที่เล่นโฆษณา
แล้วก็แพร โฆษณา
อ๋อ
กับพี่ยายา
อย่างนี้นะฮะแต่ว่าทั้งสามคนก็ดังมาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันเป็นเน็ตไอดอลแต่ละคนทำอะไรมาบ้างอย่างนี้เนี่ยรู้อยู่แล้วแอนโพลิติกแอนไม่ร้องเกะค่ะแอนไม่ร้องเกะแอนไม่ร้องเกะค่ะแอนไม่ร้องเกะค่ะแอนไม่ร้องเกะค่ะ
อะไร
แล้วพี่ดูในคลิปมันประมาณเนี้ย
แอนไม่ได้เต้นน่าเกลียดขนาดนี้พี่เอ็ก
ชีวิต ทำให้ดูอีกทีได้ไหม
อันไหนแอนไม่ต้องแกะ
แอนไม่ร้องเกะแอนไม่ร้องเกะมาเพลงมาแล้วแอนแอนไม่ร้องเกะ
แต่จะมันจะเป็นอย่างนี้
แล้วแล้ว
อุ้ยเขินว่าอายพ่ออายแม่ไม่ได้อ่ะ
พี่คิวตาค้างอ่ะ
อ่ะมาที่น้องใบเตยบ้างใบเตยนี่ก่อนอันนี้มีงานอะไรบ้างมี
ค่ะ โฆษณาแล้วก็
โฆษณา
เอ็ม วีค่ะ
เอ็มวี อย่างงี้นะครับโฆษณาอะไรโฆษณาที่ส่งให้หน่อยชื่ออะไรเธอชื่ออะไรอ่ะเฮ้ยเธอชื่ออะไรอ่ะ
เอ่อ เฮ้ยอะไรอย่างเงี้
เฮ้ยไม่บอก
ย
เอ้ยมาแนวสวยอ่ะอันเนี้ย
ชื่ออะไร แนวแนวสวยอ่ะน้องจิ๋วมาดีกว่ามีคลิปสอนแต่งหน้าขนมเค้กแต่งหน้า
อ่า
ไม่ใช่แต่งหน้าตัวเองใช่
ตัวเอง เออ
สอนแต่งหน้าแบบ
ยังไงอะ
ง่ายๆตามสไตล์ของเราอะไรเงี้ย สอนแต่งหน้าในแบบที่เราเข้าใจ
ทำไมถึงอยากมาเอเชียทีกัน
ก็มันมีอะไรให้เที่ยวเยอะอ่ะ
โอเคพอแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับคุยกันเยอะไม่ได้ตรงนี้
ชอบช้อปปิ้ง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ใครปักตะไคร้เมื่อเช้าพี่ปักไปต้นเดียวเองดูฟ้าเนี่ยเริ่มมาแล้ว
พี่นั่นแหละ
สึนามิมาพอพี่อีกอ่ะ
เดี๋ยวพี่เราไปนั่งคุยกันที่ร่มๆดีกว่านะครับในช่วง The Guest ครับไปเร็วไปเร็วฝนจะตกแล้ว ช่วง The Guest เราจะคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับปูพื้นหลังกันหน่อยนะว่าแต่ละคนเป็นคนยังไงเริ่มจากความฝันวัยเด็กก่อนมีสาวคนหนึ่งในสามคนนี้คุณเคยอยากจะเป็นแอร์โฮสเตส แอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตสนี่ต้องสวยใช่ไหมฮะ
สวยสูง
ก็เลยอยากเป็นเด็กๆก็เลยแบบจะหาเครื่องแต่งหน้ามาแต่งเลยใช้สิ่งอื่นที่ไม่ใช่เครื่องแต่งหน้ามาแต่งหน้าเพราะอยากสวยคือใครยกมือครับ
คันคันคัน
คันคันน้องจิ๋วจิ๋ว
ใช่แล้วค่ะ
คลิปแต่งหน้าในทุกวันนี้เนี่ย เกิดมาจากวันนั้นเลยเหรอ
จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วคลิปแต่งหน้าเนี่ยคือจิ๋วทำไปเพราะว่าอยากประกวด
อืม
เอาเงิน
เอาเงินเรื่องเงินล้วนๆ
เออเรื่องเงินเลยคือเขาบอกว่าประกวดได้ที่หนึ่งได้เงินนะได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยโอเคแล้วก็เลยทำแต่ว่าจริงๆแล้ว
อืม
ที่ตอนวัยเด็กที่เราใช้เนี่ยอยากเป็นแอร์โฮสเตสแล้วแอร์เนี่ยต้องสวย
เป็นแอร์โฮสเตส แอร์โฮสเตสต้องสวยๆ
ใช่อันนั้นคือไม่มีเครื่องสำอาง
แล้วใช้
ใช้ปากกาลูกลื่น
ปากกาลูกลื่นปากกาแลนเซอร์เรียกเขียนปากกา
สีน้ำเงิน ถูกยี่ห้อแลนเซอร์เลยใช่ก็เอามาเขียนตาเอ้ยเขียนคิ้วเป็นเส้นเลย
แลนเซอร์เลยเหรอ เขียนอะไรฮะ ทุกวันนี้นี่ยังมองเห็นอยู่ไหมเนี่ยอ๋อเห็นอยู่นะ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่แล้วพอเขียนเสร็จแล้วก็อุ้ยพลาด
เป็นคิ้วสไตล์แบบเหมือนคนตกใจตลอดเวลา
ไม่คือมันพลาดเพราะว่ามันออกมามันก็เป็นเส้นเดียวไงคือมันไม่เหมือนเลย
อืม
พี่จิ๋ว
แต่นั้นมันเด็กมาก
อย่างพี่อีคิวนี่เขียนได้ไหมคิวแบบพี่อีคิวเนี่ย
แต่งให้พี่ได้ไหมพี่อยากหล่อขึ้นนะ
จริงๆจุดแต่งหน้าให้ผู้ชายได้นะแต่ว่าคนอื่นดีกว่าที่ไม่ใช่พี่คิว
จริงบ้าลองดิ
เลิศ
แรงกลุ่มนี้นางมันร้ายนะฮะ
ก็ร้ายอ่ะ
อ่ะ ข้อต่อมาสาวคนนี้โด่งดังมาจากการเป็นเน็ตไอดอลและก็ยังเคยเล่น เอ็ม วี ให้กับวงร็อกชื่อดังนั่นก็คือยกมือครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ให้มากเลยสวยๆอ่ะ
เคยเล่นให้วงร็อกชื่อดังคือวง
อ่าอ่าเล่นให้วง Big Ass
น่าจะเป็นเพลงแบบอารมณ์แบบแรกๆก็ทางผ่านไหมสิบปีที่แล้ว
อะไรคะพี่คิวไม่ใช่รุ่นพี่คิว
โอ้โห
เล่นสมัยประถมหรือเปล่า
ค่ะไม่ใช่ คนละรุ่นกันแต่เล่นเพลงลมเปลี่ยนทิศ
บ่งบอกรุ่นพี่อีคิวแล้ว
ลมเปลี่ยนทิศแล้วก็เคยเล่นโฆษณาด้วยน้ำอัดลม่นะฮะเคยเล่นอะไรอีก
อืมใช่ ใช แล้วก็เล่นพวกเป็นแบบซีรีส์
ซีรีส์อะไรอ่ะ
บันทึกกรรมค่ะ
ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องยกหรอก
ทำไมอยากยกบ้างอ่ะ
แต่เรื่องเรื่องที่เราพูดเนี่ยอาจจะพูดไม่ได้ เราเลยเอาเรื่องอื่นมา
อ่ะฮะ
สาวคนนี้เมื่อก่อนนี่นะครับเรียกว่าคล้ายๆกับดาราญี่ปุ่นเลย
ทำไมคะพี่
โดเรมอนฮะอ้วนนี่หุ่นนี่ก็โอ้โหนึกว่า
ทำไมอ่ะ
เปรียบกับคนอื่นได้ไหมแบบว่าให้มันดูแบบน่ารักน่ารักกว่านี้
โอ๊ย
อย่างก็โอ่งมังกรนะ
เดี๋ยว
เอาโดเรมอน
พูดโดเรมอน
เคย
ดีกว่า
เหมือนเดิมดีกว่าจริง
เห็นเหรอ
อ้วนมากแอนยังไงฮะเมื่อก่อนอ้วนหนักกิโล
หกสิบกว่า
โอ้ยคนลืมหมูเลยฮะ
พี่เกียว
โดเรมอนแล้วกัน
เราต้องถามพี่คิวหนักเท่าไหร่
หกสิบหกสิบกิโลอ่ะนี่เท่าไหร่สามแปด
ไม่ไม่สี่สิบ
สี่สิบแล้วเห็นไหมนี่เท่าไหร่
สี่สาม
สี่สามหกสิบ
ทำไม
นี่คือเอาสองคนมัดรวมกันนะแต่ก่อนนะ
แต่ก่อนไง
ช่วงคือแอนเป็นคนอ้วนมาตลอดเลยตั้งแต่ตั้งแต่เด็กอะ
แต่ดูหน้าก็รู้ว่าน่าจะอ้วนมาแต่เด็ก
แรงอ่ะ
พี่รอเล่นนะดูน่าจะสวยนะเด็กๆอ้วนแล้วเกิดวันหนึ่งทำไมถึงผอมได้คะ
แอนอ้วนมาตั้งแต่เด็กแล้วเป็นเด็กอ้วนนั่นแหละแล้วก็โตมา ค่อยๆแอนเพิ่งมาแบบมายืดตอนมหนึ่งอ่ะมันมีแบบเรียนว่ายน้ำที่โรงเรียนอ่ะ
หรอ
แล้วก็ค่อยยืดเองแล้วก็ผอมเองอ่ะ
อืมจนกระทั่งมาดังด้วยคลิปวิดีโอ ก็ไม่มีอะไรมาก
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
คนละคลิป
ยิ่งรักเท่าไรก็ยิ่งต้องทำเป็นร้ายในใจเพราะว่าเธอคือ
หนึ่งในสามสาวครับบอกเลยว่าเป็นคนที่เกลียดการเล่นเกมมากแต่วันหนึ่งเนี่ยนะครับมีเหตุการณ์ทำให้เธอเนี่ยต้องเล่นเกมให้มันรู้แล้วรู้รอดไปคือใครครับ
บอกเขาไปนะ
นี่
อ๋อจิ๋วค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ไม่น่าเชื่อ
เกมที่เล่นเนี่ยไม่ได้แบบเกมแบบคุกกี้ลงคุกกี้รันเกมแบบโหดๆเลยเหรอ
ไม่ใช่ ก็คือจริงๆแล้วจิ๋วเป็นคนไม่ชอบเล่นเกมไม่ว่าจะเกมอะไรแฟนจิ๋วเนี่ยเขาชอบเล่นเกมมากแล้วก็เหมือนเขาแบบไม่มีเวลาให้เราเลยเขาก็อยากจะเล่นเกม
แล้วทำไมถึง เขาก็ตีตีตีทั้งวันตีดอทตีดอทตีฮอนตีฮอนทั้งวันเลย
ตีฮอนตีอะไรใช่ใช่แล้วคราวนี้จิ๋วก็เลยแบบไม่อยากจะทะเลาะแล้วอะ
ทำไง
ก็เลยบอกไม่อยากทะเลาะแล้วนะสอนให้เราเล่นเดี๋ยวนี้
สอนเลยก็เป็นสกาไปเก็บของเข้าฟาร์มตีของไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ไปฟาร์มไปตีเอาจะอะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นศัพท์เกมมากฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่พอ
พี่ก็ไม่ได้เล่นที่ฟังเข้ามา
เราก็เรียนเราก็เรียนรู้ฮีโร่แต่ละตัวไปจน เราเนี่ยเล่นเก่งจนเราได้งานทั้งโฆษณาของเกมเกมนี้แล้วก็ได้อีเวนต์ได้เป็นพิธีกรเลยเพราะว่า
ของเกมเกมนี้
ใช่เพราะว่าไม่ค่อยมีผู้หญิงเล่นเมื่อสองปีก่อนไม่ค่อย
ต้องขอบคุณแฟน
ต้องขอบคุณแฟนต้องขอบคุณที่เราทะเลาะกัน
โอเคนะครับขอบคุณแฟนน้องจิ๋วด้วยนะครับที่ทำให้น้องจิ๋วได้งานนะฮะ
ใช่ค่ะ
มาที่คนต่อไปดีกว่าหนึ่งในสามคนนี้ครับ เคยเจอเรื่องลี้ลับมาแล้วคุณผู้ชมครับใครครับสามคนนี้
อย่าไปบอกเขา
อย่าไปบอก
อ่ะเขาก็รู้แล้วไหมว่าใบเตยแหม
อ๋อ
จะมาบอกเขาอย่างนี้ใบเตยเคยเจอเหตุการณ์ลึกลับเหนือธรรมชาติคืออะไรฮะ
ก็คือตอนนั้นเพื่อนชอบเล่นผีเหรียญกันมันช่วงนึงฮิตฮิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นอะเตยไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นแต่คือเรียนอยู่ในห้องเดียวกันซึ่งห้องแบบห้องเรียนที่เตยเรียนก็คือเป็นแบบมันจะมีทีวีอยู่กลางห้องเพราะฉะนั้นคือนั่งตรงไหนนั่งตรงไหนของห้องพอถ้าเกิดเงยหน้าขึ้นไปมองทีวีอะมันก็มันก็จะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เห็นเห็นคือเห็นทั้งห้องอย่างเงี้ยวิชาพุทธศาสนาด้วยนะก็นั่งเรียนอยู่สักพักหนึ่งแต่ก็เงยหน้าขึ้นไปมองทีวีก็คือเห็นผู้หญิงอะใส่ชุดขาวนั่งนั่งอยู่โต๊ะหลังสุดแล้วคือห้องเตยจะแบบเป็นคนน้อยคือประชากรในห้องอะน้อย
แล้วเตย เมียพันโลงเปล่า
ไม่ใช่เมียภารโรงแล้วแหละไม่มีนะแล้วคราวนี้ก็คือมองอยู่ก็แบบเอ้ยใครวะแปลกๆก็มองสักพัก ผู้หญิงคนนั้นอะย้ายที่แบบเหมือนวาร์ปได้อะ
เฮ้ย
ปุ๊บมาแบบอยู่ข้างหน้าแต่ก็แบบ
มีวอปได้ด้วย
กลางวันเลยเหรอ
กลางวันเลยเช้าเช้าช่วงเช้าเลยคาบแรกเลยแบบวุบไปอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยก็แบบ
แสก
แล้ว
เห็นเลยก็แบบช็อกไปเลยคือ
ช็อกเลย
คือแบบตอนนั้นเหมือนหายใจผิดจังหวะเลยแบบ
ยังไงอะ
มันเกร็งไปหมดอะเพื่อนต้องแบบวิ่งเข้าแบบกูเข้ามาแบบแกะมือแล้วแบบ
กลัว
ฮะ
นวดนวดคือแบบ
นึกว่าเราเป็นลมบ้าหมูหรือเปล่า
ใช่เหมือนเหมือนจะชักไปอย่างนั้นอะ
ๆชักช็อกช็อกใช่ไหม
มันโรคจิต
ยิ่งรักเท่าไรก็ยิ่งต้องทำเป็นร้ายในใจเพราะว่าเธอคือ
เอาละครับประสบการณ์สุดเกรียนของสาวคนนี้บอกเลยว่าน้องใบเตยนั่นเองเด็กๆเนี่ยเกรียนมากชอบแกล้งเพื่อนยังไงฮะใบเตย
คือมันก็ไม่ได้แบบชอบแกล้งเพื่อนขนาดนั้นค่ะแต่เป็น feel ที่แบบ เออเป็นคาบว่างแล้วก็นั่งเล่นกับเพื่อนอยู่ก็นั่ง
คือคาบว่างควรจะไปทบทวนสันทนาการอะไรไหม
ก็ทบทวนเสร็จแล้วไงอันนี้ก็แบบ
ทบทวนเสร็จแล้วทำอะไรฮะ
ก็มานั่งกินขนมกันก็นั่งกับเพื่อนหลายๆคนก็นั่งกินขนมแล้วก็แบบขนมมันเหลือๆก็มีเพื่อนคนนึงเขาเอาขนมมารวมๆกันแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยก็แบบ
หลายยี่ห้อ
เอาหลายๆเออหลายๆยี่ห้อมารวมกันค่ะ
ด้วยกันเคี้ยวรวมกัน
ไม่ไม่แค่แบบใส่ถุงเดียวกันก็แบบบี้บี้เล่นอย่างเงี้ยแล้วก็คุยไปคุยมาแล้วก็มองเอ๊ะมันเหมือนอุนจิอ่านั่นแหละก็แบบอุ๊ยเล่นมาแกล้งคนอื่นกันดีกว่าเอาไอ้ขนมอันเนี้ยไปหยอดตามแบบขอบขอบโถส้วมถ้าใครมีวิจารณญาณนิดนึงมันก็ไม่ได้เหมือนมากนะแต่มันก็หยอดหยอดตามพื้นด้วยอย่างเงี้ยตามพื้นห้องน้ำหยอดมาข้างนอกเลิกเรียนพอดีก็เด็กๆก็จะวิ่งลงมาเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยพวกหนูก็ยังอยู่ในห้องน้ำอยู่มีคนอัดวิดีโอก็พอแบบเด็กเข้ามาปุ๊บก็แบบอุ้ยเหม็นน่ะอุ้ยเหม็นจังเลยเหม็นเนาะเหม็นแบบอุ้ยเหม็นจะหันมาเหม็น
แล้วไงฮะ แล้ว
แอดแอดแอด
เด็กทุกคนฮึเหม็นตามหมดคือทุกคนแบบ
อ๋อว่าเห็นเห็นเห็นตอน
มโนกลุ่ม
คือมันเป็นแบบอุปทานอะทุกคนแบบ
อุปทานหมู่เป็นทฤษฎีสมคบคิดคือไม่ได้มีกลิ่นอะไรเป็นขนมธรรมดา
เนอะอาอาจจะเป็นเท้าช้าง
ใช่แต่จริงๆคือมันเป็นกลิ่นช็อกโกแลตกลิ่นขนมแบบข้าวโพดอย่างเงี้ยแต่คือทุกคนแบบปิดจมูกกันหมดก็แบบตลกมันก็เป็นเรื่องตลกตลกอ่ะ
คงเออ
เรียกว่ากินเกรียนกวนๆของสามสาวนะครับจากความลับนางมารร้ายเดี๋ยวเบรกหน้ายังอยู่กับเธอต่อแต่มาคุยเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าว่าสามคนเนี่ยมีแควนแล้วหรือยัง มีความรักแล้วหรือยังมีความรักแบบไหนของชอบคืออะไรในช่วง Love Story ครับเบรกหน้าเจอกันต่อครับ
พี่เขาพูดถูก
เดี๋ยวผมลองทำหน่อยครับคุณป้าครับชาชักนี่ ดู ยากตรงไหน
เฮ้ยมันหนักมากเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันไม่ออกมาล่ะ
หมดแรงก่อนทำไมไปไป
ก็มีคุยคุยอยู่บ้างค่ะก็แบบว่าก็คุยคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คุยทุกวันนะคะ แฟนชื่ออะไรอ่ะ
ที่แบบยังไม่อยากใช้คำว่าแฟนค่ะคือก็คุยคุยกันอยู่
ฮัลโหลฮัลโหลพี่เบิร์ดฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อพี่เบิร์ดไอที่เมื่อกี้
อ๋อ เดี๋ยว
เดี๋ยวมึง